สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะนิชาสิพามาชม ทุ่งข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือไฮนาที่เขาปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็คือข้าวที่มีลักษณะของสีออกสีม่วงๆดำๆนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะนิชากสิพามาชม ทุ่งข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็คือข้าวที่มีลักษณะของอยู่นี่แหละค่ะเป็นไฮ่นาที่ปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ว่านข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ดำข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะข้าวไรซ์เบอร์รี่มีประโยชน์จังใดนะคะ มีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างหลายเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าบ่ได้ปลูกแกมอื่น อันนี้คือปลูกไว้เพื่อกินเป็นอาหารซื่อๆนะคะ ประมาณ อ่ะสองงานนะคะที่ตรงนี้นะคะก็เป็นของญาตินะคะที่เพิ่นปลูกนะคะบ่ได้เพื่อจำหน่ายนะคะ เอาไว้กินเป็นอาหารนะคะเขาไรเบอร์รี่นี่นะคะ ลักษณะของเขาก็สิเป็นสีออกคือโค่นต้นสีออกสีดำๆนะคะโค่นต้นสีออกดำๆแต่ว่าใบก็สีสีเขียวนะคะข้างบนยอดใบก็สีสีเขียวแต่โค่นต้นสีดำนะคะโค่นต้นสีดำนิดนึงอยู่นะคะดำดำแล้วก็ม่วงเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าพอเติบพอเติบโตขึ้นไปจนกระทั่งออกเมล็ดออกหยังแล้วนะคะไรเขาไรเบอร์รี่นี่นะคะพอออกเมล็ดออกหยังแล้วนะคะเมล็ดก็สิเป็นสีน้ำตาลนั่นแหละค่ะแต่พอมาเป็นพอสีออกมาเป็นข้าวเปลือกข้าวสารเขาสีออกเป็นสีคือเขากำคือสีออกม่วงม่วงดำๆนะคะ เป็นลักษณะของไรเบอรี่สิเป็นแบบนั้นนะคะ คือออกสีม่วงม่วงดำๆนะคะ มีคุณค่าทางโภชนาการ อ่าค่อนข้างหลายมีสารอาหารค่อนข้างหลายนะคะไรเบอรี่จึงอ่าเป็นที่นิยมของคนที่รักสุขภาพนะคะ เขากสิสีเป็นข้าวกล้องนะคะคนสำหรับคนที่รักสุขภาพก็สินิยมกินข้าวไรเบอรี่นะคะ บางทีเขาก็จะปลูกเองเอาพันธุ์ไว้นะคะ แล้วก็จะปลูกเองแล้วก็จะเกี่ยวมือนะคะ ตรงนี้เป็นข้าวไรเบอรี่ทั้งหมดเลยนะคะนี่ค่ะให้นี่ให้เล็กๆนี่นะคะ เป็นข้าวไรเบอรี่นะคะให้เล็กๆนี่เป็นข้าวไรเบอรี่นะคะอ่าอยู่ประมาณ สองงานใดนะคะสองงานใดนะคะ นี่นะคะดิชากับพามาชมข้าวไรเบอรี่นะคะ นี่ลักษณะของก้อเขาก็สิเป็นสีออกดำๆนิดนึงนะคะ นี่เบิ่งดีๆนะคะ เขาสีออกดำๆนะคะ แต่อาจจะเห็นบ่ชัดปานใดเพราะว่าบางเทื่อมันก็อยู่ในหลุมเนาะค่ะบางเทื่อมันอยู่ในหลุมนิชาเอา หน้าเขาที่เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือข้าวที่คล้ายๆข้าวที่มีเม็ดสีออกคล้ายๆสีดำนะคะ หรือสีม่วงนะคะข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็คงสิฮู้เนาะค่ะเนาะว่าเป็นข้าวที่ค่อนข้างมีประโยชน์และมีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูงนะคะ มื้อนี้นะคะสิมาเบิ่งการหว่านการดำข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ของพี่น้องเฮานะคะ ข้าวหว่านข้าวดำที่เป็นไรซ์เบอร์รี่นะคะสิมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ อ่าเงาหรืออ่าโคนต้นนี่สิมีลักษณะออกสี ดำๆหรือสีม่วงๆนะคะนี่ค่ะดิชาก็จะมาให้เบิ่งนะคะ ลักษณะของโคนไรเบอร์รี่สิเป็นสีนี้นะคะ โคนไรเบอร์รี่นะคะนี่ โคนต้นไรเบอร์รี่นี่จะเป็นสีนี้นะคะ นี่ค่ะนี่คือลักษณะของโคนต้นไรเบอร์รี่นะคะจะออกลักษณะแบบนี้ แต่ใบเขาก็สีสีเขียวนะคะ นี่ค่ะใบของไรเบอร์รี่สีสีเขียว แต่ว่าโคนต้นนั่นจะเป็นสีนี้เลยนะคะนี่ โคนต้นเป็นสีแบบนี้เลยนะคะนิชาก็จะเอามาให้เบิ่งนะคะ เขาสิปลูกไว้ประมาณแค่ไร่หนึ่งหรือเครื่องไร่หรือสองไร่นะคะ ไว้สำหรับกินเองหรือจำหน่ายกับญาติๆหรือคนใกล้ชิดเท่านั้นนะคะ นี่คือบรรยากาศของเขาไรเบอรี่นะคะนิชาก็เอาไปบรรยากาศของเขาไรเบอรี่มาให้เบิ่งนะคะ ตัวนี้เป็นธงเขาไรเบอรี่นะคะนิชาเอามาให้ชมนะคะ นี่คือทุ่งข้าวไรเบอรี่ เขาสิปลูกเป็นแบบหน้าดำบางส่วนนะคะว่านกับมีดำกับมีนะคะนี่ค่ะ เป็นของพี่น้องบ้านดุใหญ่เฮานะคะ แต่ว่าบ่ได้ปลูกหลายนะคะ เพราะว่ามันสิผสมกันกับเขาธรรมดานะคะนี่ค่ะ ลักษณะการดำกับมีนะคะ บางส่วนดำบางส่วนหวานนะคะ อันใดเกิดนะคะถ้าอันหมองใดที่เขาหวานมันก็เกิดที่ที่เขาก็สิแยกออกมาดำนะคะ นี่คือต้นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะก็สิมีลักษณะแบบนี้เห็นบ่คะนี่ค่ะ เงาเขาสิออกเป็นสีดำๆคล้ำๆนะคะ นี่นะคะ ก็คือไรซ์เบอร์รี่นะคะ แต่ว่าใบแต่ว่าหยังเขากับบ่ได้ดำบ่ได้กำนะคะ ใบของเขาก็จะเป็นสีเขียวปกติ นี่นะคะ คือ ต้นเขาไรเบอรี่นะคะ นี่สิมีลักษณะแบบนี้นะคะนิชาก็เอามาให้เบิ่งเอามาให้ชมนะคะเพราะเป็นบรรยากาศที่เขาไรเบอรี่บ่ค่อยเห็นปลูกเท่าใดนะคะ แต่เป็นทางภาคอ่าบ้านนิชานะคะบ่ค่อยเห็นปลูกปานใดนะคะ เห็นแค่น้อยๆนะคะสำหรับส่วนใหญ่ก็สิปลูกไว้กินนะคะ เพราะว่าเป็นข้าวที่ค่อนข้างที่สิมีคุณค่าทางโภชนาการแล้วก็ค่อนข้างหลายนะคะ มีคุณค่าทางโภชนาการหลายนะคะก็สิมีนิยมปลูกไว้กินค่ะ เป็นส่วนใหญ่ นี่นะคะก็แนมๆเบิ่งนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็สิปลูกประมาณงานหนึ่งไร่หนึ่งนะคะบ่ได้ถึงกับปลูกเยอะนะคะดิชาก็พามาชมตอนเย็นๆนะคะ เบิ่งเลยนะคะ ลักษณะเขาสิปลูกวาง ถ้าสมมุติว่าน้ำมามันก็สิแตกกีบแตกกอค่อนข้างงามเลยนะคะ นี่คือข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ เป็นข้าวที่ค่อนข้างมีประโยชน์และมีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างสูง